สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมีรถที่เรียกว่า ยอดนิยมตลอดกาลนะมาให้คุณลูกค้าได้ดูนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนก็อยากจะหารถที่คุ้มค่า แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ รถสองคันนี้ต้องบอกเลยเป็นรถที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดตลอดกาลเลยนะครับของ Toyota โคโรลล่า Altis ครับสองคันนี้เนี่ยดูเผินๆนะ เราดูเหมือนจะเป็นรถ Corolla Altis เหมือนกัน แต่จริงๆ รุ่นย่อยสองรุ่นนี้ต่างกันนะครับ รุ่นที่ผมเห็นด้านสีเงินด้านขวาของผมเนี่ยนะครับจะเป็น Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะต้องบอกเป็นรุ่นเริ่มต้น แล้วก็ตัวด้านสีขาวคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว V ตัวท็อปสุดเลย คือวันนี้เราเอาตัวรุ่นเรียกว่า รุ่นล่างสุดกับรุ่นท็อปสุดมาให้ดูกันนะครับ ว่ารถ Corolla Altis เนี่ยถ้าคุณลูกค้าจะซื้อคุ้มค่าขนาดไหนนะ ต้องบอกว่าสองคันนี้คุ้มค่าทั้งคู่ แล้วก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกดูว่าอยากจะ อัปเกรดขึ้นมาไหมนะ แต่ Altis เนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องยอดนิยมตลอดกาล และสองรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับ model year สองพันสิบแปด เป็นตัว Minor Change แล้วก่อนเป็น All New Corolla Altis ในปัจจุบัน แต่ราคานี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าทั้งคู่นะครับ เพราะราคาออกห้างบอกอย่างนี้ รถคันนี้เนี่ยนะ ตัวเริ่มต้นของ Altis อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ้าวถ้าดูกันอย่างเงี้ย แปดแสน กว่าบาท เฮ้ยพอเป็นรถมือสองผมบอกว่าเลยว่าคุ้มนะครับ เพราะรถคันนี้เราขายไปหายไปเกือบครึ่งราคาแล้ว เอางี้นะครับ ส่วน ด้านซ้ายของผม Altis คันนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด V ตัวเนี้ย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ออกห้างเกือบล้านหนึ่งเลยนะเนี่ยรถเจ็ดหลักนะ คือเป็นท็อปสุดของเขาแล้วจริงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ราคาก็หายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เฮ้ยพอเป็นมือสองเนี่ยผมรู้บอกว่ารถสองคันนี้คุ้มค่ามาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณลูกค้าเวลาอยากจะหารถนะรถพวกนี้ถ้าดูเนี้ยรถประมาณห้าปี ราคาหายไปครึ่งหนึ่งผมว่าคุ้มแล้ว ดีกว่าไปซื้อรถอีโคคาร์หรือว่ารถอาจจะเรียกว่ารถไฟฟ้าแบบ ถูกๆนะของจีนเนี่ยผมว่าลองดู budget เป็นรถกลุ่มนี้คือใช้กันได้ยาวๆจริงๆแล้วก็คุ้มค่าทนทานราคาขายต่อไม่ตกนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่งจุดหก จี ก่อนแล้วกันนะวันนี้เราจะมาดูตัว หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้นะครับเป็นตัวโมเดลปี สองพันสิบแปด อย่างที่ผมเรียนนะครับ เป็นสีเงินยอดนิยมเลยนะ หก จี กับ แปด วี มันต่างกันยังไงถ้าดูภายนอกเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกันแต่เราดูเริ่มดูจากโคมไฟหน้าก่อนเลยด้านหน้าด้านหน้าจะเห็นชัดเจนนะฮะด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเขาเป็นทรงเดียวกันนะแต่ตัวนี้เป็นฮาโลเจนนะต้องบอกเลยเป็นฮาโลเจนธรรมดานะครับเป็นไฟสีเหลืองๆธรรมดานี่แหละฮาโลเจนแต่สว่างเพียงพอ ด้านล่าง เห็นไหมไม่มีไฟตัดหมอกนะเป็น กันชนธรรมดานะเป็นกันชนธรรมดาแบบนี้เลยเรียบๆนะครับ ในขณะที่ หนึ่งจุดแปด วี เดี๋ยวเรามาให้ดูกันนะ แปด วี นี่ชัดเจนเลยไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็น projector headlight เลย แล้วก็มี daytime running light ให้ด้วยนะดูแบบสวยงามนะเนี่ย daytime running light run สวยๆแบบนี้เลยไฟเลี้ยวอยู่นี่นะครับมันก็จะสวยงามดูแบบอืม modern ทันสมัยขึ้นแล้วก็ไฟก็ส่องสว่างมากขึ้นไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับด้านล่างนะครับก็เรียกว่าคือออปชั่นจัดมาค่อนข้างเต็มเลยดูด้านหน้านะครับส่วนตัวของด้าน รอบคันเรามาดูกันล้อแม็ก ถ้าสองคันนี้ลายเดียวกันเลย สิบหก นิ้วเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับก็เท่ากับว่ารถเนี่ยเน้นการใช้งานนุ่มนวลขับสบายนะครับแล้วขับสบายจริงๆนะอัลติสนะครับ ด้านหลังต้องบอกกัน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยดูเผินๆเนี่ยมีแค่โลโก้นี้ ที่เขียนว่า หนึ่งจุดหก จี แค่นั้นเองนะครับส่วนด้านนู้นเนี่ยผมให้ดูนะครับก็จะเป็นโลโก้ หนึ่งจุดแปด วี ก็อย่างที่บอกดูข้างนอกเผินๆนะมีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวที่ดูแล้วเออมันต่างกันนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ออปชันข้างในโอ้ต่างกันนะครับนอกเหนือจากเชิงที่เมื่อกี้เขาเรียกรหัส หนึ่งจุดหก จี กับ หนึ่งจุดแปด วี เนี่ยคือ mechanic เขาก็ต่างกันนะเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะหายใจธรรมดาทั้งคู่นะครับแรงม้าจะต่างกันนิดหน่อยตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าม้านะตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักร้อย ร้อยสิบม้าแล้วกันประมาณนี้ห่างกันอยู่ประมาณสิบม้าไม่ต่างกันเยอะเวลาใช้งานจริงเนี่ย ความนุ่มนวลขับสบายคล้ายๆกันใช้งานง่ายพอๆกันนะครับ แต่ตัวนี้จะออกเน้นคือประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับสองคันนี้เติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันดีกว่า เอาจาก หก จี ก่อน นี่ครับ เปิดมาสว่างเลยนะคือ หก จี ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วเพราะฉะนั้นภายในเนี่ยเขาจะอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรนะครับเริ่มต้นจากกุญแจเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจก่อนกุญแจเขาจะเป็น keyless และเรียบร้อยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะเปิดประตูเนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดรีโมทแล้วนะ มี ใช้ตัวนี้ก็เป็น keyless เข้ามาได้เลยนะครับมีปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยอันนี้เป็นตัว สองพันสิบแปด มีให้หมดนะฮะเนี่ยปุ่มสตาร์ทมีเรียบร้อยให้แล้วก็ตัวเบาะนี่ได้เบาะหนังอันนี้เบาะหนังโรงงานเลยนะ เขาจะมาด้วยเบาะหนังสีครีมแบบนี้นะแล้วก็หลังคาก็จะเป็นสีครีมผ้าหลังคานะมันจะดูห้องโดยสารเนี่ยเป็นสีครีมตัดสีดำแบบ two-tone ดูสว่างเลยนะ แล้วก็เบาะเนี่ยหนังก็คุณภาพดีนะครับนั่งเนี่ยนั่งสบาย เนี่ยเข้ามา นั่งสบายเนี่ยตัวใหญ่เลยเนี่ยผมเนี่ยนี่ปรับนิดนึงอ่ะกำลังดีละอ่ะโอเคเนี่ยนั่งสบายเลย นะทัศนวิสัยรอบคันดีกระจกบานใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกดปุ่มสตาร์ท เนี่ย รถคันนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะภายในก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ออปชันต่างๆนี่ก็มีมาให้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับตัวนี้เนี่ยจะได้เป็น จอนะจะอาจจะดูเชยนิดนึงนะคือเป็นจอวิทยุแบบสองดินธรรมดาตามสไตล์ Toyota นะครับไม่มีจอหลังแหมเสียดายนะ ไม่มีกล้องหลังให้นะก็จะเป็นแบบ รุ่นเริ่มต้นเขาอะก็จะเป็นอย่างเงี้ยวิทยุสองดินแต่ใช้งานได้ง่ายนะ แล้วก็มีพวกช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรให้เรียบร้อยนะอันนี้มีให้ นะครับ ส่วนแอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์แบบ manual แบบบิดพูดง่ายๆ แต่บอกให้เลยโคตรเย็นโคตรทนนะแอร์นิปปอนเดนโซนะโตโยต้าใช้แอร์นิปปอนเดนโซอยู่แล้ว อันนี้เย็นสบายนะครับก็ปรับแรงลมได้สี่ระดับเลยนะแล้วก็ตรง นี้มีช่อง power outlet ให้นะ ช่องเก็บของเก็บของอะไรก็มีอยู่ค่อนข้างพอสมควรนะครับแล้วก็มีเนี่ยช่องวางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะก็ใช้งานง่ายแล้วนะครับปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ใช้เป็นเกียร์ ซี วี ที หมดแล้วอันนี้ใช้งานง่ายมี shift แบบ Manual Mode ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว จอนี่ก็เป็นแบบอนาล็อกดูง่ายเลยไม่มีอะไรเลยพวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะไม่ใช่เป็นยูริเทนแบบรุ่นเก่าอันนี้เป็นหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วก็มีตัวปุ่มโหมดนะช่วยควบคุมวิทยุตรงนี้ได้นะก็คือใช้ควบคุมวิทยุอย่างเดียวเลยพูดง่ายๆไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียง อันเนี้ย แค่นี้เองเลย plain ๆไม่มีอะไรเป็นพวงมาลัยสามก้านสวยๆอย่างนี้นั่งสบายนะคือถ้าดูแบบแดชบอร์ดเนี่ยเขาก็จะดูสว่างเพราะตรงนี้เป็นโทนสีสีครีมนะตัดสีดำ คือโดยรวมอ่ะนั่งสบายเบาะก็สบายเดินทางไกลไม่เมื่อยนะครับทัศนวิสัยในการมองดีนะพวกนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ย มีให้เรียบร้อย ตัว แต่มีไฟให้ด้วยนะตัวนี้กระจกแต่งหน้ามีให้ที่บังแดดกระจกแต่งหน้ามีมาให้สองด้านนะครับเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ เนี่ยมีไฟให้ด้วยเรียบร้อยนะไฟก็จะเป็นแบบเนี่ย ในห้องโดยสารแบบทั่วไป รถคันนี้บอกให้เลยแท็กซี่นิยมใช้ <laughs> แต่ว่าถ้าถามว่ารถเป็น passenger car ดีไหมถ้ามันไม่ทนไม่ดีจริงและค่าดูแลรักษาไม่ต่ำจริงแท็กซี่ไม่ใช้เอาง่ายๆน่าใช้นะครับเอาไปดูข้างหลังกัน เนี่ยข้างหลังก็กว้างขวางนะ เนี่ยผมเข้ามานั่งให้ดูเลย เนี่ย คือ คือจะบอกก่อนบางคนติด image ว่าอุ้ยรถแท็กซี่ใช้เนี่ยมันดู Altis มันดูแล้วรถมัน เป็นรถเหมือนแบบ รถแท็กซี่อ่ะแต่ว่าจริงๆถ้าบอกว่าถ้าเอาใช้งานจริงๆในครอบครัวนะ ดู legroom ดู headroom มีนะนั่งสบายแล้วมุมองศาเบาะก็ดีด้วยนั่งสบายเลยนะครับอันนี้ผมถือว่าโอเคมากเลยนะแล้วก็โดยรวมเนี่ยเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะที่ตัวใหญ่เนี่ยถ้าให้ดูเนี่ยมันรับต้นขาได้พอดี คือไม่ไม่ไม่รู้สึกว่านั่งแล้วขาลอยนะ ช่องเสียบ นี่ ยู เอส บี มีให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ดูดีนะ ก็โอเคโดยรวมใช้งานได้เสียก็คือไม่มี ที่เท้าแขน อันนี้คือนั่งต้องนั่งแบบ นั่งแบบไหล่เบียดเบียดกันหน่อยนึง คือนั่งถ้านั่งห้าคนนะแต่ว่า โดยรวมก็ถือว่าห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายโปร่งสบายนะครับ น่าใช้อันนี้คือพื้นฐานของ Altis หนึ่งจุดหก ตัว G เดี๋ยวผมให้ไปดูห้องเก็บสัมภาระท้ายอีกนิดหนึ่ง นี่ห้องเก็บสัมภาระท้ายดูดิ ใหญ่ลึกเนี่ยมือเข้าไปไม่ถึงอะ อ่ะถึงละ เนี่ยใหญ่มากนะถ้าดูแล้วเนี่ย คือถ้าเป็นรถครอบครัวสบายเลยนะไม่มีจุกจิกด้วยนะยางอะไหล่มีให้เลยนะไม่ใช่ชุดปะยางนะ รุ่นใหม่เป็นชุดปะยางตัวนี้เป็นยางอะไหล่ให้เนี่ยเครื่องมือแม่แรงมีครบเรียบร้อยสภาพสวย รถดีมากนะนี่คือน่าใช้อ่ะพูดตรงๆรถคันนี้ all in one ได้เลยใครหารถครอบครัวอยู่ราคาประหยัด นะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับรถคันนี้นะครับน่าใช้ดีอันนี้ หนึ่งจุดหก G Basic เลยเห็นไหมออปชันอะไรต่างๆไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเมื่อกี้เราดูด้านนอกของ หนึ่งจุดแปด ตัว V ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันด้านในเป็นยังไงกันบ้าง อ่าตัว V เนี่ย trim การตกแต่งจะต่างกันเลยนะจะเป็นโทนเบาะสีดำเห็นไหมฮะเป็นหนังโรงงานเหมือนกันนะตัวนี้แล้วก็ผ้าหลังคาจะเป็นโทนสีเทามันจะดูแบบขรึมนะดูแบบเคร่งขรึมจริงๆตัวนี้มีโฉมสปอร์ตด้วยนะเป็นตัว S แต่ว่า S เนี่ยจะเล่นเป็นโทนสีดำหมดเลยนะแล้วก็จะเน้นแบบล้อแม็กที่ใหญ่ขึ้นนะเน้นความการขับขี่ที่สปอร์ตแต่ตัวนี้ตัว V เนี่ยยังเน้นความหรูหราจะเน้นความหรูหรานะครับเราเข้ามานั่งข้างในกันนะ feeling ข้างในเนี่ย ต่างกัน พอสมควรเลยนะหลายคนบอกไม่ต่างแต่ผมบอกให้เลยว่าต่างเยอะ นะครับเบื้องต้นเลยนะเดี๋ยวผมเปิดขออนุญาตสตาร์ทเครื่องตัวนี้เหมือนกันนะ กุญแจเขาเป็นกุญแจแบบ keyless แบบนี้เหมือนกันนะตั้งแต่รุ่นล่างเลย แล้วก็ ต่างกันหมดเลยนะตั้งแต่หน้าจอตัวนี้เป็น หน้าจอแบบ Optitron สว่างนะครับแล้วก็มีจอมอนิเตอร์ตรงกลางนี้ให้ด้วยไอ้ตัวนั้นไม่มีนะเป็นแค่บอกเลขไมล์เฉยๆตัวนี้มีจอมอนิเตอร์เป็นแบบ ที เอฟ ที เนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางให้ สวยดี สี่จุดหนึ่ง นิ้วประมาณนี้นะดูสวยงามนะครับมีบอก information ต่างๆของรถให้เรียบร้อยหมดนะตัวนี้เนี่ย ออปชันเข้ามาให้ตัวนี้จะดูพวกเรื่องการอัตราการบริโภคน้ำมันอะไรหรือข้อมูลต่างๆของตัวรถเนี่ยดูได้จากตรงนี้เลยเป็น trip computer ตรงนี้นะครับก็เป็นจอมีหลายสีด้วยนะจอสวยดีนะครับ บอก information ต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ย ให้ดูได้หมดเลย อันนี้ดีมากนะครับ แล้วก็มีพวกแจ้งเตือนต่างๆ มีอะไรยังไงเนี่ย ตัวนี้มันจะขึ้นเป็นจอเป็นแบบดิจิตอลให้ดูสวยนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยแดชบอร์ดจะเป็นโทนสีดำหมดเลยเห็นไหมแล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นสีดำนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยเขามีเสริมรายละเอียดเข้าให้ อันนี้เขา insert แบบฟองน้ำนิ่มมา ตัดเย็บเป็นแบบ stitching สีขาวแบบนี้ ก็ดูดูดีขึ้นนะ ดูหรูหราขึ้น ตัว G ไม่มีนะ หนึ่งจุดหก G ไม่มีนะ แล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้จะเป็นนี่เป็นจอให้แล้วเรียบร้อยนะครับ จอจากโรงงานเลยนะ มีกล้องมองหลังละตัวนี้ ก็ค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ มีเส้นกะระยะให้เล่น ซี ดี ได้อยู่นะ แล้วก็เชื่อมต่อก็ต้องใช้สายเอานะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อจากตรงนี้นะครับเนี่ยก็มีตัวเชื่อมต่อให้นะ ยู เอส บี นะครับ บลูทูธเล่นใช้ได้นะครับ ก็อันเนี้ยใช้งานง่ายนะ เป็นจอมอนิเตอร์แบบวิทยุสองดิน แต่มีจอกล้องมองหลังให้ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลละ เห็นไหมตัวท็อปเขาจะใส่แอร์ดิจิตอลมาให้ เป็นโซนเดียวนะ แต่ว่าก็เป็นแอร์ดิจิตอลให้ โอเคเลยดูหรูหราขึ้นใช้งานดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ power outlet เขามีให้ แต่เขาจะมีเสริมพวกเนี่ยฮะ นี่ตัวนี้มีปุ่ม Nano E ให้ด้วยนะ แอร์เนี่ยกรองอากาศด้วยระบบ Nano E ด้วย มีตัวกรองอากาศให้ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี เพิ่มเติมให้ อันนี้มีค่อนข้างเยอะให้ขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยฟังก์ชันเกียร์เป็นเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที ทำงานร่วมกับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะ ก็โอเคเลยนะทำงานได้ดีนะครับ มี Sport Mode ให้ด้วยนะ ตัวนี้ อันนี้คือตัวที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา คือสามารถกด Sport Mode แล้วก็เพิ่ม torque นะฮะในการใช้งาน torque ได้เร็วขึ้น เบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นี่ผมให้ดูเลยนะตัวนั้นเป็นเบาะปรับมือ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะแปดทิศทางดีเลยนะครับ คือน่าใช้อ่ะ คือมีค่อนข้างครบเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็น สาม ก้านทรงเดียวกันเลยนะ แต่ตัวนี้ปุ่มต่างๆเนี่ยเขามีmultifunction ให้ สอง ด้านเลย ตัวนี้ใช้ควบคุมพวกเครื่องเสียงต่างๆ อยู่ด้านนี้นะครับ มี voice control ให้ด้วยนะ แล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมเนี่ยจอที่ผมบอกเขาเพิ่มเติมเข้ามาเป็นจอ information display นะมีมาให้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ควบคุมด้วยปุ่มด้านนี้นะ ส่วน airbag ตัวนี้นะมีค่อนข้างเยอะนะ airbag เนี่ยมีมาให้เยอะเลย มี curtain airbag ให้ด้วย ตัวนั้นไม่มีให้นะ ตัวนี้มี curtain airbag ให้ด้วย airbag ด้านข้าง คือความปลอดภัยเข้ามาจัดเต็มเลยนะครับ น่าใช้นะ ดูโดยรวมดูดีนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็มีอีกจุดหนึ่งที่มีจุดต่างค่อนข้างเยอะอ้อเมื่อกี้ลืมบอก กระจกตัวนี้นะไม่ใช่กระจกธรรมดา ตัวนี้เป็นกระจกตัดแสงกรองแสงตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะ เนี่ยรุ่นท็อปเขามีมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยด้านหลัง กว้างขวางเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเข้ามานั่ง ได้สบายเนี่ยนั่งสบายเลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี legroom headroom เท่าๆกันไม่ต่างกันนะครับ จุด ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้เหมือนกันนะครับ แต่จุดที่เขาเพิ่มเติมมาให้คือตรงนี้ เขามีม่านบังแดดหลังจากโรงงานมาให้ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ มือนะ manual แต่ว่าก็มีม่านให้ถือว่าโอเค อันนี้ตัวท็อปมีม่านให้นะฮะ ใช้งานง่าย แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยต่างกันก็คือเป็นตรงกลางเนี่ยที่เขามี ที่เท้าแขนให้เนี่ย ตัว หก จี ไม่มีนะ ตัวนี้มีที่เท้าแขนให้ มี ช่องวางแก้วน้ำให้ ดูดีนะ นั่งสบายอ่ะเนี่ย นี่ผมว่าปรับเอน ถามว่าปรับเอนได้ไหม ได้ ตัวนี้เป็นจุดขายของ ของ แปด วี ที่หลายคนไม่ค่อยรู้นะฮะ แต่ว่าคนที่เล่นรถเนี่ยเขาจะรู้เนี่ย ดูตรงนี้นะฮะเขาจะมีปุ่มปรับเบาะให้ เป็นแบบ manual นะ แต่ปรับเบาะได้เนี่ยตามองศา เนี่ย เนี่ยปรับเบาะตามองศาได้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย เนี่ยเห็นไหม นั่ง ปรับได้ แล้วก็ปรับเอนได้ นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ย เออ ดีนะ รถ รถไซส์กลางส่วนมากไม่ค่อยมีอย่างนี้หรอก อันนี้ให้เห็นเลยว่ามี แล้วคนก็หาตัวนี้ด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอย่างนี้ครับ ด้านหลัง ตรงนี้ผมจะบอกให้ว่า ตัวนี้ เบาะเขานอกเหนือจากจะปรับเอนได้แล้วเนี่ย เขาพับลงมาได้ด้วย อันเนี้ย คนหาเยอะนะ คือตรงนี้มัน มันเป็นแบบพับลงมาแล้วสามารถ วางสัมภาระยาวจาก ห้องท้ายเครื่องไอห้องเก็บสัมภาระได้เลย นะ อันนี้พับแบบ หกสิบ สี่สิบ พับได้สองด้านนะ ดีอ่ะ คือถ้าถามว่าเวลาใช้งานจริงอ่ะ ได้ใช้งาน อันนี้เป็นจุดที่คนเขาหา แล้วไปดูทรังห้องห้องโดยสาร เนี่ยผมเปิดให้ดู ใหญ่โตนะ เดี๋ยวผมพับเบาะให้ เนี่ย ให้ดูเลย เห็นไหม มันพับลงได้สองด้านนะ แต่นี่ผมพับด้านเดียวให้ดู คืออาจจะไม่แบนเรียบหรอก แต่ว่าของยาววางเข้าไปได้นะห้องโดยสารกว้างใหญ่เลย ห้องเก็บสัมภาระนะ ใหญ่เบิ่มเลย อันนี้ดี อันนี้คือ แปด วี คือถ้าบอกว่าต่างกันเยอะไหม ต่างกันพอสมควรนะ ยิ่งโดยเฉพาะออปชั่นภายในเห็นชัดเลย เยอะเลย ทั้งเบาะหน้าทั้งเบาะหลัง จัดมาให้เต็มเลย อันนี้ ถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดขายของตัวท็อปเขาเลยนะ เพราะออกห้างล้านกว่านะนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสุดท้ายเรามาสรุปกันให้ดูว่ารถสองคันนี้จริงๆการขับขี่เนี่ยจะคล้ายๆกัน ตัวนี้จะออกแรงกว่าหน่อย มี sport mode ให้ด้วย แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่เน้นคือเรื่องการใช้งานจริงๆ ไม่อืดนะ ผมบอกให้ก่อน หนึ่งร้อยสิบ ม้าเขาไม่ได้อืดเลย ใช้งานได้จริง แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ผมทดลองเอาคันนี้ไปขับอยู่ สอง วัน ผมโอ้บอกเลย ประทับใจมาก ขับขี่ดีจริงนะ ถ้าคนหารถที่ budget คุ้มค่านะ ผมบอกเลยคันนี้ก็คุ้ม เพราะออกห้างอย่างที่บอกนะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้รถผ่านไป ห้า ปี ปี สองพันสิบแปด ผมขายแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ประหยัดไป ห้าแสน กว่าบาทแล้วเหมือนกัน เนี่ยคุณประหยัดไป ห้าแสน กว่าบาท คุณใช้ budget ห้าแสน กว่าบาทซื้อรถคันนี้ได้ตัวท็อปเลย น่าใช้นะ หรือถ้า budget น้อยลงมาหน่อยดูคันนี้นะรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโคตรคุ้มโคตรของโคตรคุ้ม เพราะว่าออกห้างเนี่ยแปดแสนหกหมื่นเก้าพันบาท วันนี้ ห้า ปีผมขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปแล้ว สี่แสน เนี่ยผมบอกว่าครึ่งครึ่งเลย ใครหารถใช้อยู่บอกให้เลย สองคันนี้ งบ สี่แสนกว่าบาท คุณอาจจะได้รถเรียกว่าอีโคคาร์ก็ซื้อไม่ได้ละ สี่แสนกว่าบาท แต่คุณได้ตัวนี้เลยได้อัลติสเลยนะ ใช้งานดีนะครับ แล้วก็ รถไฟฟ้าผมบอกก่อนนะ มันก็อาจจะมีจุดด้อยคือจุดดีก็มีแหละ แต่จุดด้อยเขาก็มี คือถ้าคุณหารถไฟฟ้าราคาถูกมากๆ สี่แสนกว่า ห้าแสน บาทของจีนเนี่ย คุณอาจจะต้องมานั่งกังวลตอนจบเหมือนกันนะว่า พอราคาคุณขายต่อไปเนี่ย ราคามันจะเหลืออยู่เยอะไหม แต่ Altis เนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะตัวนี้คุณประหยัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง คุณไม่เสียอะไรมากกว่านี้แล้วนะ ใช้อีกสองสองสามปีเนี่ยคุณก็เสียอย่างมากก็แสนกว่าบาทนั้นน่าใช้เลยนะครับ คุ้มค่ามากนะ เมื่อพูดถึงราคาค่าเสื่อมราคาของเขานะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้ว ผมว่า สองคันนี้จริงๆเป็นรถยอดนิยมที่น่าใช้ทั้งคู่ วันนี้คุณลูกค้าตัดสินใจหรือยังนะครับ ว่าอยากจะได้รุ่นไหน ผมมีให้เลือกทั้ง สอง รุ่นนะครับ ใครหาอยู่เข้ามาดูกัน แม้กระทั่ง New Altis เราก็มีให้เลือกนะ ลองดู สอง รุ่นนี้เพราะผมคิดว่าเป็นรถที่คุ้มค่าและน่าใช้มากนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่เข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ